สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพง สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดี ไอ้ป้าเมาคือบุปิดคลิปเอ้ยไอ้บ่แม่นป้าเมาคือบุปิดแสงให้เนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทางฝั่งไทยแสงมันอยู่ไสคะพี่น้อง
ไปเยี่ยงแม่งขนุนกับเจอำมาลากับพ่อเฒ่ามีพ่อเฒ่าบอยเมื่อคืน
แสงมันอยู่ไส บอกกราบข่อยบ่เห็น
แสงมันอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ เอาเนาะพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเนาะสบายดีปีใหม่ลาวพี่น้องสบายดีวันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอีทเนาะเป็นมื้อที่หนึ่งพี่น้อง
แต่งตัวงามแท้
อ้าว ขอขอบพระคุณลุงเนาะ ไอ้ที่ฝากแล้วก็ส่งแล้วก็เสือมาให้พี่น้อง
คือหล่อแท้
<laughs> ขอขอบพระคุณลุงเด้อทางประเทศไทยเนาะ ไอ้เพิ่นฝากมาทั้งสายไอ้เบาน้ำเทินพี่น้องให้เบาน้ำเทินแหน่เบาดาวบันหน้าแหน่
อืม
แล้วก็
โดย
มื้อนี้กัปตันก็ขอขอบพระคุณลุงเนาะแล้วก็ขอ อวยพรให้ไทยเนาะปีใหม่เฮาก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเบิดผู้คนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของบ่าวกัปตันเนาะ
สาธุ
แล้วก็ มื้อนี้ก็สิลงไปสงผ่ากับน้องบูมพี่น้องน้องบูมสบายดีพี่น้องยัง เอฟ ซี ว่าน้องบูมเอ้ยน้องบ่าวกัปตันคือหน้าหักแท้ว่าซั่น
สบายดีค่ะ
เออ น้องบูมคืองามแท้ว่าซั่นงามอยู่ร้อยกูเบิ่งมึงนี่ก็บ่งามปานใด อืมธรรมดาเนาะ
ยิ้มมาเผยด้วยหลาย
เออ
<laughs>
ว่าพจักอาย มา
ไปพากันไปบัดนี้
เขาขึ้นมาแล้วพี่น้องเฮาหากะลงเนาะ อืม ผู้ขึ้นผู้มาพี่น้องเอ้ยสงเบิดมือฮอดผู้แลจนฮอดมือเอาผ้าขึ้นเนาะ เพราะว่าเอาผ้าลงสามมือแล้วก็เอาผ้าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนโหดคนสงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮะว้าย เอฟ ซี ผากมาให้มันก็งามแน่แล้วเฮ้ย โอ้ถุงเท้าคอย บ่ฮดเด้อลุงบ่ฮดเด้อของคอย บ่ฮดเด้อยังสิไปหนาอยู่ มีเวียก อีหยังเนาะอันนี้เนาะ
เอาพี่น้อง
<laughs>
อีหยังสู เอามาสอนมาช่วยคนนี้ได้รับบ้านรักเมืองีได้นี่
สวัสด
ผู้หมู่ปกปักรักษาเจ้าหน่อย ถือว่าไปมาทางใดบ่อยของไม่ค่าหาเงินหาคำเพิ่นนี่แหละช่วยอ้าวถือว่าลูกหลานเฮาเด้อ เออถือว่าได้มาหดส่งเนาะเออ ถือว่าให้เจ้า
อันนี้มีแต่พุทธพระพุทธพระพุทธรูปเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ
หาเงินหาคำได้มาสั่งมาสั่งเฮาเด้ ได้เงินได้คำเลยทีมงานของกัปตันแหน่กับพ่อกับทางกรรมกรเฮาถือว่าได้มาถ่ายภาพถือว่าแบบวิถีชีวิตของประชาชนเฮาเนาะ
พระพุทธรูปเก่า
อันนี้เขาห้องยังพอ
เออนี่ อันนั้นเป็นอย่างน้อยนี่นะ เออ
ปวดบ่
เออ
นาค
เออ
ปวดคือโก
อันนี้แม่นที่ประเพณีของบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องเฮาเนาะถือว่า
อันนี้
อันนี้เฮืออัน
มี
เอออันนี้แม่นรักบ้านรักเมืองเฮาตั้งแต่นามงเกิดเนี่ยผม
นี้เฮือ อันนี้
มีแต่พระ
ว่าได้ได้สี่ร้อยห้าสิบปีแล้วนี่เนาะถือว่าเพิ่นได้คุมหุ้มในเห็นบ่นี่เออเพิ่นนางอยู่นี่เนาะถือว่าเฮาไปส่งเงินโซคำนี่แม่น
องค์องค์ใหญ่ๆสีเหลืองนี่เป็นองค์เก่าแก่นะพี่น้องเนาะ
เป็นวงที่ว่าของรักบ้านรักเมืองเฮาตัวนี้น่ะ
องค์เก่าแก่ตั้งแต่สร้างวัดสร้างบ้านสร้างเมืองมาเนาะองค์นี่
สี่ร้อยห้าสิบปีบอกคนนี้นี่ ยังงามเก่า
ยัน ยันกายเลยแหละ
เออกายเนี่ยบ่ธรรมดาเป็นคนเลย
สร้างมากอะมาหักมาอยู่วัดบ้านเฮาก็
เออหน่วยคนสนใจอยู่นี่โอ้ยหักกูเมื่อย
เอ้ย
โอ้ย
นี่พี่น้องอันนี้
หน่วยคุ้มตาเนาะธรรมดาก็ยาวแต่พุ่นแน่เนาะ
อันนี้สิเป็นเนี่ยนะเนาะ
ยาวแต่เบิดไฟบ่คือจังดิรถแห่คนก็บ่เข้าใจแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นหินเก่าแก่พี่น้อง
ไปทางไหนรถแห่
อันนี้เป็นหินเก่าแก่ อืม
แห่วันนี้ก็
เป็นหินเก่าแก่ที่ฟูขึ้นมาในวัดบ้านของกัปตันนี่แหละเนาะ แล้วไปเข้าฝันเพิ่นแหละเพิ่นให้ไปขุดเอาแล้วก็ไปขุดก็เห็นอันนี้ อันนี้สิเป็นพระปูนพระใหม่ตั้งแต่สมัย
เออดึกลำบัน
โบราณพุ่นแหละพี่น้องอันนี้
เฮ้ยพระเจ้าคันข้าคุณบุรมาบอก
ผู้บ้านผู้เมืองเนาะ
พระเจ้าคันข้าบุรมาบอกนี่
อืม กบคันคากแบบสิง
ตัวนั้นได้บอกกันเฮาน่ะตอนน่ะ
กบกบกันค่ะกูได้เอาลงมาเนี่ยนะ
แต่ว่าบ่เห็นอันนั้นหน่วยมันเสียบอก
อันนี้ก็
ลูกถือหน่อย
อันนี้ก็เป็นหินอ่อนเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นหินอ่อนนะ เป็นหินอ่อนพระไอ้นี่สิเป็นไอ้พระพระสมัยใหม่เนาะพระสมัยใหม่ แต่เป็นพระใหม่พระหยังน่ะสิเป็นพระสมัยเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นพระสมัยเก่า เป็นพระสมัยเก่าเนาะอันนี้เนาะ
น่ะ เจริญรุ่งเรืองนะ เอากัปตันเจ้าเยื่องยัง
อันนี้
จับมาเบิ่งกล้อง
อันนี้เป็นหินหรือว่าเป็นหยกก็บ่ฮู้อันนี้พี่น้อง
นี่ใช่ เป็นหิน
หินเนาะ
อ่าเป็นหินศิลา
เป็นหินพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นหินนะ
หินงามอีหลี
อุ้ยอย่าไปบายลูกเจ้า
มีแต่พระเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ พระเก่าแก่หลายในวัดบ้านของกัปตันเนี่ยเป็นหยกเป็นหยัง นี่อันนี้ อันนี้เป็นนาคเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังเบิดมื้อมื้อนี่นะ
เป็นนาค เป็นนาคสิเป็นทองเหลืองพี่น้องอันนี้เป็นทองเหลือง
เบิดมื้อตั้งไว้นี่เอาหดโล
เป็นทองเหลืองอันนี้
ตู้เย็นเบิดมื้อแหละ
มีแต่พระงาม
แต่ว่านั่นในใจก็ไว้
ๆว้าย เจ๊ดำบาดคือมาผมเปลี่ยนสีบาดเนี่ยฮะ บ่ เจ้าบ่คือผมเปลี่ยนสีเจ๊ดำบาดเนี่ย
อ้าวปีใหม่มันก็ต้องเปลี่ยน
แม่นปีใหม่ปีใหม่นี่คนก็เปลี่ยนผัวก็เปลี่ยน
ที่ว่าเขาจะได้บุญ
เปลี่ยนให้เบิดอีหยังกะ
ตัวเองน้ำแน่
แม่เฒ่าของกัปตันพี่น้อง แม่เฒ่าของกัปตันเจดำเนี่ยเป็นพี่น้องกันเด้ พ่อพามก็เป็นลุงของกัปตันเป็นพี่น้องของกัปตันคือกัน
ลงมาอาบน้ำโดยเฉพาะด้วยเนาะ
ลอยมาถือกล้องให้อ้ายแน่อ้ายชีนะ มันคือมืดแต่บานเนี่ย มาหดอยู่เบิดมือเบิดเว้น
ล้างพี่ออกซื้อ
แม่นเปล่าไอ้ลากออกมันก็เพื่อนคือเก่าแล้วจึงมีคนมาหดใช้จอบนี่ร้อย
นี่นะ
จอบจอบไว้
บ่ได้
ตั้งแต่ สร้างวัดตั้งแต่สร้างบ้าน
โบสถ์เก่า
มาจะไปขึ้นเฮือนอยู่บ่
คือ
คืน
ว่าไม่นอกแต่งยัง
เออเฮ็ด YouTube มาเพราะว่าเฮ็ดกินบ่อยเนาะเริ่มเฮ็ด
แม่นแม่น
ตัวเก่าก็มาไป
มันจะคุยจะก้อนเขาจะเข้า
ก็น่า
ทำมาละแพ้กับถือติลูก
ไปสอบมันเป็นระยะเลย
แม่น
โอ้ยมีแต่ไก่ผูจมผู้คนมาขอบ่ลูกปึ๊กขาแพ้ผู้นั้น
บัว รับตาเบิ่งที่ใส่
ฮะ
รับตาแล้วเกี่ยวกับเปิดรับตา ปีนะกับ กับแม่นไปไอแบบหินหินไปเขาฟันในลุงเลยเขาฟันว่าให้มาป่นป่นลุงพ่อเด้ มาพุทหาในต้นตาลน่ะหินมัน เออไปเขาฟันว่าให้ป่นขึ้นมาให้คุดขึ้นมา
เห็นหรือเปล่า
นี่เด้นี่
โอ้ยจะปีบละอันนี้
จะปีจะคุณบ่
สาธุร้อยมันตุ๊บแล้วนะมันเนี่ย ปลาไปซุ้มถาดไอ้พ่อแม่มันเนี่ย
ไปทางนี้เขาโต
ได้จ่อมาได้สับเปล่า ได้ละ โอเคพี่น้อง หลังจากเฮาไอ้สงพระแล้วนะฮะก็สิไปสงธาตุ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องปะ ซิม บางคนนี่ลำรวยลำรวยจ้า ปะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็สิเป็นธาตุพ่อใหญ่ของกัปตันพี่น้อง เป็นธาตุไอ้ ธาตุพ่อของแม่ของบ่าวกัปตันพี่น้องอันนี้ เพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่กัปตันท่านละเกิดผู้ประจักษ์ พ่อธาตุนะพี่น้อง เป็นลูกของย่าทวดนี่ผู้ผู้เสียชีวิตนี่พี่น้องนี่ผู้ตายนี่ เด้อพ่อใหญ่เด้อมื้อนี้หลานก็มาหดสงเนาะ หดสงพ่อใหญ่และขอให้บุญคำนำสู่ให้ข้าพระเจ้าเจริญรุ่งเรืองเรืองเด้อสาธุ ร้อยมาสูงร้อย เปลี่ยนให้น้องบูมทรงพี่น้อง อธิษฐานและ อธิษฐานน้ำในตี้สงกะ
อธิษฐานอยู่ในใจอยู่แล้ว
เอ้ยอธิษฐานอยู่ในใจ ไผสิได้ยินน้ำอธิษฐานอยู่ในใจ มักบดมักผู้บ่าวปฏิบอกทางใจซะบ่ <laughs> เขาก็บ่ฮู้แล้วเว้ย สูงแล้วแหล้วพี่น้องแล้วก็สิไปส่งพอไหล แม่ทุ่มอ้ายศรีสวัสดิ์เนาะ แม่ใหญ่ของกัปตันแหละ เพิ่นก็ แม่ใหญ่ของกัปตันนะเพิ่นก็เอาผัว เอาพ่อลุงท้าแล้วก็มาเอา ผู้นี้ก็มาเสียชีวิตแล้วก็มาเอาพ่อไหลเนาะ แม่ใหญ่กัปตันผัวสามผู้ใดพี่น้อง <laughs> ไผสิไปเจิดหน้าห้านมื้อนี้นะ
สวัสดีพี่น้อง
กูอยากไปเสิร์ชกูอยากกูลืมงานอีจ่อยอยู่เด้อนี่นะ
มื้อนะ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้เฮาก็สิไปคือกันเด้
มื้ออื่นยัง
แมลง
กูเป็นคนดูแลงานมันเออ
เออบริหารบ่ เออ
อย่าไปเสิร์ชเลยแบบ อย่าลืมเนาะ
<laughs> อ้าวพี่น้องมาฮอดแล้วเด้อ อันนี้เป็นธาตุแม่ใหญ่ทุ่มเนาะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปโรค โรคไตวายพี่น้องแม่ใหญ่ของกัปตันนั่นแหละผู้เฮ็ดบุญงานแจกหากะแล้วไปจั่งใดนี่ อีร้อยหดแล้วจังให้อ้ายหด อืม พอผู้หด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 พ่อใหญ่ก่อน อันนี้ผัวผู้ที่สามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผัวคนสุดท้ายของไอ้ แม่ทุ่มอันนี้ พอไหล เป็นคนไทยบ้านใน บึงน้องบึงทางปากเซ่พุ่นแหละ ดีพี่น้องพ่อใหญ่กัปตันผู้นี้ดีหลาย กับพ่อใหญ่ผู้นี้แหละเลี้ยงกัปตัน อันนี้สิเป็นทาง น้าบ่าวของกัปตันเนาะ เป็นอ้ายของน้าบ่าวแดงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เพิ่นไปเป็นทหารอยู่เวียงจันทน์รถชนเสียชีวิตเพิ่นก็เป็นทหารอาเซียนยิงปืนเนาะ เพิ่นก็ได้ยศเป็นร้อยโทพี่น้อง เป็นทหารร้อยโทเพิ่นไปเบิดอาเซียน ไปหลายประเทศพี่น้องไปยิงปืน บุญวาสนาบ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ กำลังชีวิตกำลังสิดีกำลังรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะว่ามาลดชนเสียชีวิตพี่น้อง อร่อยจับกล้องให้อ้ายบัดนี้ จึงอยู่จึงก่อน สาธุเด้อพ่อใหญ่เด้อ มีลานกัปตันก็ได้มาหดมาสูงพ่อใหญ่ก็ขอให้บุญคำนำสู่ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสั่งลูกปูคงเขียนสาธุ อันนี้แม่ใหญ่กะ เด้อแม่เอ้ยนี่ก็หลานได้มาหดมาสูงก็ขอให้บุญคำนำสู่ ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสั่งลูกปูคำเขียนเด้อสาธุ เอาเอาพี่บัดนี้ อ่าเอ อสาธุ ขอให้ข้าเคราะห์เด้อ หลานนี่แหละได้มาหดสงนะบ่าวก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ขอให้หลานเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสร้างลูกที่บ่ถึง สาธุ ไป มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี